สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเปิดรับรายงานตัวสมาชิกสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันสุดท้าย รวม ห้า วัน มีสมาชิกมารายงานตัวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน บรรยากาศการเข้ารายงานตัวของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ต่อสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาวันสุดท้าย มีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเดินทางมารายงานตัวอย่างต่อเนื่อง ยกเว้นนายสมจาตุศรีพิทักษ์อดีตสมาชิกวุฒิสภาปฏิบัติภารกิจอยู่ต่างประเทศ ซึ่งได้รับแจ้งมาว่าจะเดินทางมาในวันที่ เจ็ด สิงหาคม ก่อนเข้าร่วมรัฐพิธีณพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต โดยคนแรกที่มารายงานตัวในวันนี้คือพลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์หัวหน้าศูนย์ประสานงานประเทศเพื่อนบ้าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ตามด้วยนายดิษทัศน์โหตรกิจ รองเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา นายณรงค์ชัยอัครเสรณี อดีตสมาชิกวุฒิสภา และอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกธีรวัฒน์บุญยประดับ รองผู้บัญชาการทหารบก นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สิบ คุณพรทิพย์จาละ อดีตเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา และคนสุดท้ายคือ รองศาสตราจารย์ประดิษฐ์วรรณรัตน์ อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า โดยรวมตลอด ห้า วันที่ผ่านมามีผู้รายงานตัวแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน จากทั้งหมด สองร้อย คน เนื่องจากนายอาสิทธิ์พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี และพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร อดีตแม่ทัพภาคที่สอง ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำให้ขณะนี้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน